ถ่ายถ่ายให้ดูว่าเหรียญนะทวง อันนี้ไม่มีเหรียญนะ
ประมาณเกือบหกสิบบาทครับ
ใช่ไหม
เดี๋ยวโทษที
ดูไหม
มันเยอะไป
ไปเป็นได้ไหมเนี่ย
อันนี้ไม่มีเหรียญใช่ไหมครับ
มันเยอะไป
อันนี้ถ่วงมาแล้ว
เลข เลขเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวออกมาปุ๊บเนี่ย ถ้าออกมาแล้วมันตรงกับเลข ตอนนั้นออกสองห้า
เมื่อกี้ออกเลขอะไรเลขแปดนะ
เขาก็ไปอ้างว่าไอ้แมวอะไรที่มีมีท้องเป็นรูปสองห้าอะไรคือมันหาตัวเลขมาอ้างอิงได้หมดอะ
อ่า ใส่อะไรเนี่ยเขาใส่อย่างงี้ใช่ไหมครับ
ไม่มีเหรียญพวกนี้ไม่มีเหรียญ
ไอ้มีเอาเอาเลขแปดมีเลขเลขเดียว
มีเลขแปดเหรียญเดียว
คืออุปกรณ์อาจารย์เนี่ย
อ่าหยอดเลยครับ
ตอนแรกอาจารย์อาจารย์ธีรพรบอกว่ามันจะไปซ้ายไปขวา
มัน
แต่ความเป็นจริงมัน
มันมันปิดฝาไม่ได้
เนี่ยมันลงมาปุ๊บมันกระแทกตรงนี้ มันก็ไปกองอยู่ข้างล่าง
อ่า
แล้วตอนหมุนเนี่ยเดี๋ยวดูอ่ะเดี๋ยวเราปิดปิดสักครึ่งหนึ่งก่อนอ่ะอาจารย์ไปไหนที่ปิดไปไหนอะ
ก่อน เอาปิดยังไง
นั่นเดี๋ยวผมถึงว่าผมไม่เห็นเนี่ย
ฮะ ใครขโมยที่ปิดไป
ปกติต้องมีที่ปิดนะ
ใครขโมยที่ปิดไปอ่ะ
สงสัยยกหล่นหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้อ่ะแล้วอาจารย์ไม่ลองหมุนเลยเหรอ
ไม่หมุนนะ
ลองหมุนเหรอ เนี่ย มันจะมีการที่แบบ กระเด้งมาไม่มันไม่ลูกมันไม่วิ่งตามอ่ะ
เดี๋ยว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 เอาเอาใส่ให้หมดนะฮะ
อาศัยหมดอาศัยหมด
อ่าเดี๋ยวจะล็อกเลขอะไรนะ
มันมีแบบลวกไอ้แบบอันนี้คือแบบลวกลงแล้วแบบไม่มีแบบล้วงใช่ไหมคะ
ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้เลิกล้วง
ไม่มีครับไม่มี
ไอ้
เลิก
แล้วครับ
นั่นล้วงแค่จับไอ้จับไอ้นี่
ล้วงไปสิบปีแล้ว
เลิกเขาเลิกล้วงไปตั้งนานแล้ว
เลิกล้วงไปสิบปี
อ่ะฮะผมจะหมุนให้ดูนะอ่ะ ใครอยากไอ้เลขเลขที่ใส่ยกลองยกดูดิยกดู
อ๋อ
แปดเปล่า
อุ้ยออกนะอาจารย์เมื่อกี้ออก
จริงเหรอ ผมล็อกได้เหรอเนี่ย
อุ้ยออกจริงๆนะอาจารย์
อ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวใส่ไม้ใส่ไม้ ใส่ไม้สิใส่ไม้สิ
ออกได้แล้วครับออกได้
ยกมั่วอ่ะโอเค
ส่งแล้วอาจารย์
ใส่ไม้